โอ้ยเอออะไรกันเนี่ย
อย่าขยับอย่าขยับ
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเรานอนอยู่เนี่ย
เนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นอนเฉยๆห้ามขยับห้ามขยับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เฮ้ยนี่เพื่อนๆเราซื้อแตงโมมามากินกัน เอาเดี๋ยวดิน่ากินดี
อืมแล้วใครจะหั่นนะคู่เหรอ
เราก็ปอกไม่เป็นเหมือนกันนะนะวินเลย
อะไรของพวกนายเนี่ยเราเองก็ได้มาเราหั่นเอง
ทำได้เหรอ
ได้ดิเชื่อใจเรา
ฝากแต่ฝากด้วยฝากด้วย
เฮ้ยมันเป็นมุก
อ๋อฝากด้วยวินฝากด้วย
เคเคเค
เคเค
เอาฟิล์มฟิล์มนี่มามามา
มามามาที่ไหนเนี่ย อันนี้ตีสามสองแวนเลย ไอ้เคาน์เตอร์บาร์ไปยังเนี่ย
นี่เพื่อนเราปอกแตงโมเสร็จแล้วเพื่อนเอามากินกันกินกัน
โอ้
แก แกดูดิเรานี่ประสบการณ์ในครัวยี่สิบปี บอกอย่างสวย
ยี่สิบปีนี่เป็นเชฟ
นี่ตรงนี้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 
หวานเจี๊ยบ
เป็นเป็นคนล้างจานในครัว
โอ้โห
นี่
ไหนไหน
นี่นี่นี่เท่ากันทุกชิ้นเรานี่เอามาบรรทัดวัดอย่างดี
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
หั่นแตงโมต้องใช้ไม้บรรทัดด้วย
ไม่ไม่เราไม่อยากแบบผิดพลาดไง
เป็นเชฟจริงหรือเปล่า
ธรรมดา
โอ้โห
ทำงาน อ่ะกินกันเลยกินกันเลย
เฮ้ยพี่เขากินอะไรกันน่ะไปขอพี่เขากินด้วยดีกว่า
โอ้โหขอหน่อย
พี่พี่กินอะไรกันน่ะ
อ๋อกินส้มโออ่ะ
แตงโม
แตงโม
พี่เขากินด้วยคนสิ
เอาเลยโฟกัส
เราไม่กินเม็ดเราแกะ
ใช่เหมือนกันเราก็ไม่กินเหมือนกัน
อืม
อืมแตงโม
อืม
อืมกดเข้าไป
หวานมาก
แตงโม
แตงโม
เล่นไปแล้วเออกัดไม่ขาดเนี่ย
ในเปลือก
อันนี้เปลือกเปลือกอ๋อ
แม่จริงๆอะเปลือกกินได้
ไหน
อืมอร่อยไหม
พี่พี่จะตายนะ
ห้ามขายนะ
ไม่ไปหานี่เรากินแตงโมต่อละ
ยอด
เออพี่ฟิล์มว่าแต่ทำไมแตงโมเม็ดมันเยอะจังอ่ะ
เอาโฟกัสแตงโมก็ต้องมีเม็ดสิมีเม็ดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ดิโฟกัสแตงโมก็ต้องมีเม็ดไม่มีดีแปลก
นี่โฟกัสอย่าเผลอกินเม็ดเข้าไปนะเดี๋ยวตอนนอนอ่ะมันจะไปงอกในท้องเรานะเนี่ย
โอ้จริงเหรอพี่โต้
ใช่เรื่องเนี้ยพี่เคยได้ยินมาเหมือนกันอย่าเผลอกินเข้าไปละโฟกัสระวังนะ
จริงเหรอพวกพี่พี่แกล้งโฟกัสปะเนี่ย
โอ้ยโฟกัสโฟกัสอย่าไปเชื่อพวกนี้เลยไม่จริงหรอกโฟกัสพวกนี้ก็ขี้โม้ไปงั้นแหละ
อ๋อ
อืม
เฮ้ย แย่แล้วเมื่อกี้เราเผลอกลืนเม็ดแตงโมเข้าไปอ่ะโอ้ย
โอ้
ฟิล์ม
งอกในท้องแน่
เฮ้ยไม่จริงหรอกมั่ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เราเลยคืนนี้แหละ
แน่นอนแน่นอน
โอ้นายขี้โม้เราไม่เชื่อหรอกเราไม่เชื่อหรอก
นายคอยดูแลกัน
เย่แล้วพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มกินเม็ดแตงโมเข้าไปอ่ะต้นแตงโมต้องออกมาจากท้องพี่ฟิล์มแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยโฟกัสไม่จริงหรอกคนบ้าอะไรกินเม็ดแตงโมแล้วมันจะงอกมาจากท้องกินไปนะเดี๋ยวมันก็ต้องถ่ายโฟกัสพวกเนี้ยนะพูดไปงั้นแหละไม่จริงไม่จริงไม่จริงโมโมโมเอางี้งั้นเรามากินต่อกันดีกว่า มามา
โอ้โห
อืม
อร่อยจริง เม็ดเม็ด
อืมเอาไปปลูกได้หลายต้นเลยมัน
ปลูกไปไหมเนี่ย
เว้นดิ โยนไปก็ขึ้นหรอ
โอ้ยอิ่มแล้วเนี่ย อิ่มมากๆเลยอ่ะ
อิ่มจริง
เฮ้ยอิ่มแล้วก็ง่วงเราไปนอนเล่นดีกว่า
พี่พี่พี่ฟิล์มกินเม็ดแตงโมเข้าไปอ่ะจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอ
โอ้โฟกัสไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วง
อืมเหรอคะ
เพื่อนๆไหนๆฟิล์มก็ไม่เชื่อแล้วอะเราลองมาแกล้งฟิล์มกันไหม
เอาเดียวเดียวเดียวดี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 
เอาเตอร์แล้วเราจะแกล้งกันยังไงดีอะ
พวกนายอยากรู้ใช่ไหมมานี่มานี่มานี่ เรามีแผนง่ายๆเลยเราก็ทำเหมือนแบบ ให้ต้นไม้งอกจากตัวฟิล์มเนี่ย ไม่เชื่อดีนักใช่ไหมล่ะ
ใช่
ขึ้นงอกเลยเนี่ยโอ้โห น่าจะตกใจ
ตกใจแน่ตื่นมา
พี่ๆพร้อมกันหรือยังเดี๋ยวเตรียมแกล้งพี่ฟิล์มนะกันนะจ๊ะห้าสี่สามสองหนึ่งพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
โอ้ยเอะอะไรกันเนี่ย
อย่าขยับอย่าขยับ
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเรานอนอยู่เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นอนเฉยๆห้ามขยับห้ามขยับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็นายกินเม็ดแตงโมเข้าไปเนี่ยต้นมันเลยงอกออกมา
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยมีใบมีรากมีแตงโมด้วยเนี่ย
ใช่ตรงนี้ก็มีพี่ฟิล์ม
นี่ไง
เฮ้ยแตงโมเฮ้ยแตง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
อย่าขยับห้ามขยับ
เออพี่พี่ไหนๆแตงโมก็คือลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวเราไปเด็ดกินกันไหม
ไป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 เลยไปเลย
เจ็บเหรอ
พี่อย่าขยับ
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ
โอ้โหได้ไหมโอ้โหลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่พวกนายเป็นอะไรกันหมดเนี่ยนี่พวกนายไม่ห่วงเราเลยเหรอหืมนี่แตงโมออกมาจากตัวเราเนี่ยแล้วนายก็เด็ดแตงโมไปกินเนี่ยนะนายกล้ากินได้ไงเนี่ยอีแหวะน่าขยะแขยง เฮ้ยเราออกยังไงเนี่ย
เฮ้ยพวกเราอย่าไปสนใจฟิล์มเลยเราว่านะไปปอกแตงโมกินกันดีกว่า
ไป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 
เฮ้ยนายอยากขยับนะ
อย่าขยับนะพี่ฟิล์ม
ทำไมอ่ะ
อย่าขยับทำไม ถ้านายขยับนะฟิล์มต้นไม้ของแตงโมอ่ะต้องคันไส้นายจนนายแตกตายแน่ๆเลย
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่นี่แหละ
ทำไงอ่ะ
อยู่นี้อยู่ตรงนี้
ใช่
ห้ามขยับ
นอนนิ่งๆไป ไปต่อปอก
เอาไปไหนกันมาช่วยเราก่อน
เฉยๆเฉย
อะไรเนี่ย เฮ้ยพวกนายจะไปไหนอ่ะช่วยเราก่อนเดี๋ยวกลับมานี่กลับมานี่เฮ้ยห้ามลุกเดี๋ยวไส้แตก พวกนายไปไหนกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อน
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
กลับมาก่อนเดี๋ยวก่อนช่วยเราก่อน เนี่ย
มามา ฟิล์มหลอกคนมาก
นายไปปอกแตงโมให้กินหน่อย
ไปไป
โอเค
เอาจริงกัน
ไปไป
ไป
มอสมอสเรามานั่งเล่นกันต่อดีกว่า
โอเคโอเค
อะไรเนี่ยโอ้ไอ้ตายเถอะแล้วเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ยไม่มาช่วยเราเลยเนี่ย ไอ้ตายทิ้งเราไปเฉยเลย เฮ้ยทำไงดีเนี่ยโอ้ไม่น่าเลยเราไม่น่ากินเม็ดแตงโมเข้าไปเลยอ่ะอือ